สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายละเอียดสกิลของ Isaiah The Shepherd of Chaos
Huh? Uh... <laughs> Oh my, another innocent lamb. No need to worry. Our mother treats everyone equally.
Passive ของ Isaiah นะครับก็คือ Baptism of the Goddess ผมจะขอแบ่งสกิลนี้ออกเป็น สาม ส่วนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบาย ส่วนแรกก็คือเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะครับจะทำให้ Isaiah ทำ damage กับศัตรูลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือจะทำให้พันธมิตรทุกคนยกเว้นตัวของ Isaiah เพิ่มความเสียหายที่สร้างได้ต่อศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์และลดความเสียหายที่ศัตรูสร้างได้กับพันธมิตรทุกคนลง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดจะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์และพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือเมื่อ Isaiah มี stat Sin ครบ สี่ stack นะครับจะทำให้ Isaiah เข้าสู่สถานะ Path of Salvation นะครับ ในขณะที่อยู่ในสถานะของสกิลนี้ จะทำให้ตัวของเธอไม่สามารถได้รับ stat Sin ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นการทำให้สกิล Offering of Atonement สามารถใช้งานได้นั่นเอง สกิลหนึ่งของ Isaiah นะครับก็คือ Light of Salvation เมื่อใช้งานสกิลนี้ Isaiah จะทำการลบ buff ทางลบออกจากตัวเองและพันธมิตรที่อยู่ในระยะของสกิลนี้นะครับ จากนั้นจะสร้างโล่และ heal พันธมิตรทุกคนยกเว้นตัวของ Isaiah ตาม Max เอช พี ของ Isaiah นะครับ สำหรับศัตรูที่อยู่ในระยะของสกิลนี้ จะทำให้โดนความเสียหายและติดสถานะ Silent เป็นเวลา สาม วินาทีด้วยนะครับ Isaiah จะใช้งาน เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการใช้งานของสกิลนี้และได้รับ stat Sin หนึ่ง stack ด้วยนะครับ สกิลที่ สอง ของ Isaiah นะครับจะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนั่นก็คือ Touch of the Goddess Mercy นะครับ เมื่อใช้งานสกิลนี้ Isaiah จะทำการเคลื่อนที่ไปยังข้างหลังของศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ สร้างความเสียหายและทำให้ติดสถานะ Touch of Mercy นะครับ ศัตรูที่อยู่ในสถานะนี้จะลดพลังโจมตีลง สามสิบเปอร์เซ็นต์และลดความเร็วโจมตีลง สามร้อย ด้วยนะครับ Isaiah จะใช้งาน เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการใช้งานสกิลนี้นะครับ และได้รับ stat Sin หนึ่ง stack ด้วย ส่วนที่ สอง ของสกิลนี้นะครับก็คือ Touch of the Goddess Embrace นะครับ เมื่อใช้งานสกิลนี้ Isaiah จะทำการเคลื่อนที่มายังข้างหลัง พันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับ และทำให้ติดสถานะ Touch of Embrace ในขณะที่พันธมิตรมีสถานะนี้อยู่นะครับ จะทำให้ได้รับ heal และพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี Isaiah ด้วยนะครับ Isaiah จะใช้งาน เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการใช้งานสกิลนี้ และได้รับ stat Sin หนึ่ง stack ด้วยนะครับ สกิลที่ สาม ของ Isaiah ก็คือ Offering of Atonement นะครับ เมื่อใช้งานสกิลนี้จะทำการลบเอฟเฟกต์ลบออกจากตัวเอง และทำให้พันธมิตรทุกคนที่อยู่ในระยะของสกิลนี้ติดอมตะเป็นเวลา สาม วินาทีด้วยนะครับ แต่ว่าศัตรูที่อยู่ในสถานะของสกิลนี้จะทำให้ไม่สามารถได้รับผลทางบวกเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ หลังจากนั้นจะสร้าง Field of Atonement เป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ รอบๆตัวของ Isaiah ทุกๆ สอง วินาทีจะทำการ heal พันธมิตรที่อยู่ในระยะของสกิลและทำการลบ buff ทางลบออกจากพันธมิตรที่อยู่ในระยะสกิลด้วยนะครับสำหรับศัตรูที่อยู่ในระยะของสกิลนี้นะครับจะทำให้ได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี อาร์ จะใช้งาน เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้งานสกิลนี้นะครับ